บ้านวังตงในชื่อชุด ยิ่งเหยายิ่งร้อยแล้วก็ไม่สนิทบิดหมดขอเสียงปรบมือ นี่
มาเรามาโยน รักกันให้ยาว พี่บ่าวน้องสาว โอเคมาเรามาโยนรักกันให้ยาวพี่บ่าวน้องสาว โอเค เจอคนสวยจังแล้วใครจะไม่มองบอกให้ผมนั้นแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่ที่ยังไม่ถูกต้องมันอยากให้น้องมาเป็นคู่ใจ ปากบอกถึงใจอาจจะมีจับ น้องเดาใจพี่ถ้าเธอน้องมาจะอาบน้ำสักนิดว่าที่คิดอย่างไรมันเคยได้ไหมมารักมา ยิ่งเย้ายิ่งร้อยยิ่งยิ่งเย้าหนามันยิ่งร้อยมาแก้แล้วก็ใจว่าใจกับฉันน้องเย้าให้พี่รักพี่ก็พี่เอาไอ้น้องรักพี่รักเย้า ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้ายิ่งเย้าหนามันยิ่งร้อยมาแทงแล้วก็ใจได้เลยทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันรักเธอรักเธอรักเธอ พี่เบาคอหน่อยจะรอจะได้แฟนถูกโก้มาแฟนหมดไฟไม่มีเจอแต่ก็เอาได้ยินมาน้องเอ้ยพี่เบามาใส่หัวใจแล้ว มาเรามาโยกันรักกันพี่ยา พี่บ่าวน้องสาวโอ โอเคมาเรามาโยกันรักกันพี่ยา พี่บ่าวน้องสาวโอ โอเค เจ้ายิ่งร้อยเย้าเด็กกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็ใจว่าใจกับฉัน น้องเย้าไม่พี่รักพี่ก็ฉันเย้าไอ้น้องรักพี่มัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าเด็กกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็ใจได้เลยทุกวันเย้าดวงใจต้องเราให้เข้ากันให้มันรักเธอรักเธอรักเธอ ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าเด็กกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็ใจว่าใจกับฉันน้องเย้าไอ้พี่รักพี่ก็ไปเย้าให้น้องรักพี่ก็เย้า ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าเด็กกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็ใจได้เลยทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากัน ให้มันรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ย
เอโยบราวเซอร์ บิดจนลูกแตกก็แดกกูไม่ได้สอจอป๊อปจัดให้ สารวัตรแจ๊บตามไป ชวนแน่นอน ชวนแน่นอน ไปที่ ไปที่ สัญญาว่าพี่รีบไปรับรองว่าน้องดีใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์ บึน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 น้องสอนพี่น้องสอนพี่น้องสอนพี่ บึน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 น้องสอนพี่น้องสอนพี่น้องสอนพี่ น้องแรงเจ็ดลูกหกเจ็ดนี่สี่วะเจ็ดชักเจ็ดล้ออาก็บิดสุดปลอกน้องสอน บ้านไม่ครบไก่ไก่สักสุดสุดสุดกันสักบัดไม่มีเสื้อชกกันดำต้องจับน้องสาวหนักไม่เมื่อไหร่
โอเคตบมือนะครับจบไปแล้วจากสมาคมคนตาบอดเอ้ยไม่ใช่ ตาบอดแล้วยัง
ยังใช่ไหมคะ
ยังใช่ไหมโอ้
แค่สวยเฉยๆพี่หมออ่ะ <laughs> น้องอย่าสวยอ่านี่ไม่นี่ไม่เป็นแล้วใช่ไหมคะพาขึ้นพาขึ้นบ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 นศีรษะแล้วบนผมแล้วอ่า
ครับ บิดเยอะบิดเยอะลมลมเข้าตา
บิดเยอะใช่ <laughs>
ตาแดงหมดแล้วคนคน
อ่าการแสดงชุดของโรงเรียนบ้านวังตงนะคะ
ครับ ต่อไปเรียนเชิญท่านรองประธานสภานะครับพี่โตของเรา นะครับ มอบรางวัลแก่ นักแสดงจากโรงเรียนบ้านวังตง ตอนนี้ข้าว เริ่มแจกแล้วนะครับก็เอาคูปองไปรับข้าวได้เลยนะครับคูปองที่ติดอยู่ที่หางบัตรอย่าให้ทางหางบัตรนะครับหางบัตรเอาไว้ มารับรางวัลด้วยนะครับเอาคูปองไปรับข้าวได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจากนี้ก็จะมอบของขวัญนะครับแล้วก็จะมีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะครับจำนวนแปดคนจากนักเรียนโรงเรียน ในในตำบลนาทอนนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับสำหรับนักร้องที่จะร้องเพลงอ่าพี่โต จับก่อน ให้พ่อลูกอ่อนจับ <laughs> ให้พ่อลูกอ่อนจับ
หลายรางวัลเลยค่ะนะโตค่ะ
ยาวเลยครับรางวัลแรกเป็นโต๊ะ จาก นายวีรพงษ์แสงจันทร์สำนักปลัดนะครับ ได้แก่หมายเลข ศูนย์ หก แปด สาม ชยานันท์เวชสิทธิ์ครับ
ศูนย์หกแปดสามนะคะชยานันท์เพศเวชสิทธิ์นะคะ
เวชสิทธิ์อยู่ไหมครับ
ได้ยินไหมคะ ยกมือฉายไฟมาเลยจ้า
ชยานันท์เวชสิทธิ์ครับศูนย์หกแปดสามอยู่ไหมครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมารับรางวัลได้ ถ้าร้องเพลงจบแล้วไม่มารับเดี๋ยวเราจะจับใหม่นะครับ
จับใหม่นะคะทุกท่านยังมีลุ้นอยู่นะคะอ่าชิ้นที่สองนะคะจากสุวัสสาลีนะคะจากกองคลังเหมือนกันนะคะอ่าเป็นโต๊ะเหมือนกันนะคะ
ครับ กองคลังนะครับ เป็นโต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะญี่ปุ่นแต่มาอยู่เมืองไทยนะครับ
อ่า จ้ะ อ่าเลขที่ออกได้แก่ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเด็กชายธีรวิทย์ หมุนงาม
ขนุนงาม
ขนุนงามใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเด็กชายธีรวิทย์ขนุนงาม
อยู่ไหมครับหนึ่ง
อยู่ไหมคะ
ศูนย์หนึ่งแปดที่วิ่งมาคือ วิ่งหนีตำรวจหรือว่าวิ่งมารับรางวัล
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
คนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
ผมชื่อธีรวิทย์ขนุนงามใช่ไหมครับอ่าโอเค
อยากก่อหินเลยลูก
มีหางบัตรมาไหมคะ มีหางบัตรมารายงานตัวไหมลูก
มาอ้างบัตรอยู่ไหนมา
มาอยู่ไหนมา มาจ๋าเอาหางบัตรมาหน่อยจ้า
เออ
ลุกขึ้นมารับก่อนค่ะลุกค่ะอ่ากลับไปเอาไว้ทำการบ้านนะคะ
กินฟางเออ ให้มามันละมัวแต่ส่งเคอรี่มาแล้วเอามาเลย
พี่หมอ
<laughs> ผมรู้รู้หมดแหละ เออขนุนงามนี่ส่งส่งเคอรี่อยู่ตลอด
อ่า ชิ้นต่อไปค่ะพี่หมอค่ะชิ้นนะ
จากผู้ใหญ่โต๊ะนะครับหมู่ที่แปดบ้านทุ่งใหญ่นะครับ
อ่า
เป็น
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านครับ
ทุ่งใหญ่หมู่แปดของเรานั่นเองนะคะ
อากาศหนาว
รางวัลที่ออกได้แก่ หนึ่งสี่สี่สี่ค่ะ เด็กหญิงนุชฟิกดาวละเลยค่ะ
หนึ่งสี่สี่สี่ผมเห็นมีคนวิ่ง
อ๋อมาแล้วมาเร็วค่ะมาเร็วมากมีหางบัตรมาไหมคะ
อ๋อ อ๋ออยู่ใกล้
อ่ามีหางบัตรมานะคะ
หนึ่งสี่โอเคครับ มาเร็วเคลมเร็ว
โอเคค่ะยิ้มสวยๆ
อาลำดับตัดไปเป็น กระติกน้ำร้อนจาก ธนาคารกีฬากองทุนสวัสดิการและชุมชนนะครับตำบลนาทอน ได้แก่หมายเลข ศูนย์แปดแปดสี่วุฒิพัฒน์ โต๊ะติก <laughs> ไม่รู้อ่านถูกไหม ศูนย์แปดแปดสี่ครับ วุฒิพัฒน์โซติกครับ ศูนย์แปดแปดสี่อยู่ไหมครับ ศูนย์แปดแปดสี่ ตอน
วุฒิพัฒน์ใช่ไหมคะ
ครับ
วุฒิพัฒน์อ่าศูนย์
ตอนนี้เราจะจับรางวัลยาวๆนะครับเพราะฉะนั้น
ท่านจับหางบัตรไว้ให้ดีๆนะคะว่าใช่เลขของเราหรือเปล่านะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะแปะไว้ก่อนนะคะถ้ายังไม่มารับนะคะเดี๋ยวเราจะพามาจับใหม่
โอเค ครับ
อ่า
ต่อไปเป็น
มาอีกแล้ว
สหกรณ์การยางหมู่ที่สองนะครับเป็นรถ
เป็นรถนะคะ
เป็นรถจริงๆ
เป็นรถนะคะรถรถ
สามล้อนะครับ
ออโต้ด้วยนะคะพี่ใหม่นี่พี่พี่หมอเนี่ยค่ะออโต้ด้วยอ่ามีปุ่มกดด้วยนะคะอ่า
ออโต้ครับ
รางวัลที่ออกได้แก่ ศูนย์สองศูนย์เจ็ด นิสรีนขาวดี
ศูนย์สองศูนย์เจ็ดครับ
ถ้าประกาศชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
ยกมือแล้ว
ศูนย์สองศูนย์เจ็ดอ่ามาแล้วจ้ามาแล้ว พาหางบัตรมาด้วยนะคะ
มาเลยครับ แล้วแล้วที่ขึ้นมาจะขี่ได้ไหมครับ
ของ ของของของใครคะของ นิสรีน
สงสัยจะตั้งขาได้ข้างเดียวครับ
โอเคค่ะข่าวดีค่ะรับมอบเลยค่ะ
ลองให้ให้หาคูปองไปด้วย ต่อไป อ๋อคนนี้มาแล้วนะครับถ้า น้อง น้องวุฒิพัฒน์นะครับ
เอามาแล้วนะคะมาแล้ว
มาแล้วนะครับ
นี่เราจะมอบกันยาวๆเลยนะคะท่านจับหางบัตรแล้วก็
ต่อไปครับ
เพ่งไว้ให้ดีนะคะ
เป็น
ถ้าคุณหนู ใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจครับไม่กล้าแกะ
<laughs>
จากคุณไพรัตน์เอ้งชวนนะครับ หมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขหนึ่ง หนึ่งสี่ แปด อาติศักดิ์ ยัง ยังนิ่งยังนั่งยัง <laughs> ยังนิ่งอ่าหนึ่งหนึ่งสี่แปดครับ เอาเลขดีกว่าอ่านชื่ออ่านยากเดี๋ยวเขา เขาจะว่าได้นะครับหนึ่งหนึ่งสี่แปดอยู่ไหมครับ
มีไหมคะ เราขอนับหนึ่งถึงห้าถ้าไม่มีเราแปะไว้นะคะพี่หมอจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา
ครับ ถ้าหนึ่งถึงห้าเร็วเกินนับหนึ่งถึงล้านครับ
โอ้โห สงสัยคืนนี้คงจะไม่ได้นอนแน่เลยค่ะ
อ่าต่อไป
พรุ่งนี้ก็ยังจับอยู่
เป็นที่ปิ้งขนมปังนะครับจากกองสวัสดิการชุมชนตำบลนาทอนนะครับ
อ่าลำหมายเลขที่ออกนะคะได้แก่ หนึ่งหนึ่งหกหกเด็กหญิงนุชอันวาจิตเที่ยงค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกหกครับ
หนึ่งหนึ่งหกหกนุชอันวาจิตเที่ยงค่ะ
อยู่ไหมเอ
อยู่ไหม่คะอยู่ไหม
ย อยู่ไหมครับ หนึ่งหนึ่งหกหกครับเดี๋ยวเราจะแปะไว้ก่อนถ้าได้ยินแล้วเดี๋ยวมารับได้ที่หลังเวทีนะครับ
อ่า
จะนับหนึ่งถึงล้านถ้าไม่ถ้าไม่มาเดี๋ยวเราจะจับใหม่
<laughs>
อ่า แล้วผู้ใหญ่หิมเบไม้ไปทุนเลย อ่าต่อไปของผู้ใหญ่หิมครับสัมพันธ์ยุนสาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า
ค่ะ
นะครับเป็น
อ่าเป็นรถนะคะรถ
รถจักรยานจักรยานขาไถครับ
อ๋อโอเคค่ะละรางวัลหมายเลขที่ออกนะคะหนึ่งสี่สองหกนัจวารวนเรค่ะ
หนึ่งสี่สองหกครับ
หนึ่งสี่สองหกนัจวารวนเรค่ะได้ยินไหมคะได้ยินแล้วยกมือฉายไฟเอามาแล้วจ้ามาแล้วอย่าลืมหางบัตรนะคะ
มาแล้ว คนนี้ก็น่าจะขี่ไม่ได้ครับคนที่ยกมือมา สงสัยล้อจะเบี้ยว จักรยานขาไถเป็นจักรยานที่ไว้สำหรับ ฝึกพัฒนาการนะครับการทรงตัวของลูกๆหลานๆของเราแล้วก็ตอนนี้มีการแข่งขันด้วยนะครับก็หาดใหญ่จะแข่งอยู่บ่อยนะครับจักรยานขาไถเนี่ย ฮะ เอาน้องปุ๊กขึ้นไหมน้องปุ๊ก เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อ่า
คนนี้เขา
ให้ผู้ปกครองรับแทนนะคะผู้ปกครองรับแทน
ครับ สงสัยล้อจะเบี้ยวผมบีบบีบดูก่อน ว่ายางแน่นไหม
ไปรับ
ถ้ายางแน่นไม่เป็นไรครับ
มารับเลยค่ะมารับได้เลยค่ะ อ่าอันนี้เป็นเซตใหญ่นะคะ
เซตใหญ่นะครับมีร่มมีผ้าขนหนูมีกระเป๋ามีไม้แบดมินตันแล้วก็ข้างในนี้เป็น อะไรไม่รู้ของบางอีนะครับกองสดจากอบต.นาทร
ครบนะคะครบ
เป็นเซตนะครับหมายเลข หนึ่งสองศูนย์ ห้า ปิยวัฒน์เซ่อึ่งครับ พานุกรีดแล้วอะไรสงสัยจะเหยียบอึ่งอ่าง พอเซ่อึ่งครับ หนึ่งสองศูนย์ห้าครับเอามาเลยมาเลย
ลุ้นอยู่ค่ะลุ้นอยู่ค่ะลุ้นอยู่เมื่อกี้ลุ้นอยู่แล้วก็พอได้ยินชื่อปุ๊บอุ้ย
อ่า อุ้ยครับ กำลังครับ
หางบัตรเยอะหางบัตรเยอะค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
เด็กเยอะค่ะครอบครัวนี้เด็กเยอะค่ะ
ครับ ผมเห็นแล้วกำอยู่เป็นยี่สิบอันเลย <laughs> ต้องได้สักอันเลยวะ
เด็กเยอะค่ะบ้านนี้เด็กเยอะ
เอามาลูก
ถ้าเบื่อก็ไล่ไปบ้านหนูบ้างก็ได้นะคะ
เอาเอาเอาหางบัตรไปรับ
มาตรงนี้ค่ะลูก อ่าถ่ายรูปสวยๆเลยยิ้มสวยๆเลยครับ
ครับต่อไปเป็นของขวัญจาก เป็นกล่องจุ่มเขาเรียกกล่องจุ่มนะครับ ไม่รู้ข้างในเป็นอะไร จากมินิออโต้ซาวนะครับเป็นกล่องจุ่มไม่รู้เป็นลาบูบูตัวไหน
น่าจะสวยแน่เลยนะคะ
ครับ
รางวัลที่ออกได้แก่ หนึ่งสี่หกสองเด็กชายชามินมันเละ
อาชามินมาเร็วมาเร็วนี่ให้มะพามามะ
อยู่ไหมคะอยู่ไหม
อยู่อยู่
อ่าอยู่นะคะยกมือแล้วยกมือฉายไฟแล้วมาเลยจ้า
ยกมือมาแล้ว ชามินมารับกล่องจุ่มมาลูกมา
ลาบูบูแน่เลยลาบูบู
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นเลย รับลาบูบูแล้วก็พูดครับเหมือนเดิมนะ
<laughs>
<laughs>
ลาบูบูตัวหนูตัวน้อยน้อย อ่า
ชาวินแล้วชามินระวังมะมาแย่งนะ ระวังมะแย่งนะเนี่ย โอเคครับต่อไปเป็น
ชั้นวางหนังสือค่ะ
จาก ร้านชำนาญเฟอร์นิเจอร์ครับจากผู้จัดการร้านชำนาญเฟอร์นิเจอร์ที่ละงูนะครับ
เดี๋ยว
ได้แก่หมายเลข หนึ่ง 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 ห้าเด็กหญิงวรัญญารวนเร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าครับอายกมือแล้วมายกมือแต่ลูกไม่รู้อยู่ไหน อาลูกไปเอาข้าววรัญญารวนเร ลูกอยู่ไหนไม่สำคัญให้ผู้ปกครองมารับเอาหางบัตรมาด้วยครับ เป็นชั้นวางหนังสือจากผู้จัดการร้านชำนาญเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ละงูนะครับ
ระหว่างนี้ขอประกาศนะคะนักน้องสุดฤทัยชูชีพนะคะถ้าได้ยินเสียงนี้นะคะมาเจอผู้ปกครองข้างเวทีได้เลยนะคะ
อะ
สุดฤทัยชูชีพนะคะ
ขึ้น วรัญญาโรเลครับถ้าขึ้นไม่รอดตลาดติดนะครับ <laughs> โอเคครับ อวรัญญารวนเรครับเป็นชั้นวางหนังสือจาก แล้วก็คืนนี้จะมีวง จากลิดีนะครับลิดีเป็นลูกหลานของชาวนาทรนี่แหละนะครับก็จะมา เล่นให้กับ พ่อแม่พี่น้อง ฮะ ไม่ก็ไม่ได้ร้องก็ติดไฟเฉยๆ
เดี๋ยวรบกวนนะคะ รบกวนขอเคลียร์พื้นที่ข้างหน้าตรงนี้นิดนึงนะคะ จะให้ทางเจ้าหน้าที่ได้วางโต๊ะกรรมการนะคะ เพื่อที่จะประกวดร้องเพลงนะคะ
ครับรบกวนน้องๆ
อ่าเดี๋ยวขอขอพื้นที่หน่อยนะคะลูก